อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ อัจฉริยะผู้ไขความลับจักรวาลด้วยพลังแห่งจินตนาการ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Legend Diary ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ณ กรุงเบิร์น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีเสมียนหนุ่มคนหนึ่งทำงานอยู่ในสำนักงานสิทธิบัตร หน้าที่ของเขาในแต่ละวัน คือการตรวจสอบแบบร่างสิ่งประดิษฐ์ของผู้อื่น เขาดูเป็นชายหนุ่มธรรมดาที่ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ในเวลาว่างหลังเลิกงาน ชายหนุ่มผู้นี้กำลังใช้เพียงพลังแห่งจินตนาการ และกระดาษไม่กี่แผ่น เพื่อเขียนสมการที่จะสั่นสะเทือนรากฐานของวงการฟิสิกส์ ที่สืบทอดมานานกว่า สองร้อย ปี ในปีนั้นปีเดียว เขาได้ตีพิมพ์บทความทางวิทยาศาสตร์ สี่ ฉบับ ที่จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล หนึ่งในนั้นคือบทความที่นำเสนอสมการที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ E เท่ากับ เอ็ม ซี square สมการที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังนี้ได้กลายเป็นกุญแจที่ไขความลับของดวงดาว และพลังงานปรมาณู ชายหนุ่มผู้ถ่อมตนคนนั้นคือใคร และสมองของเขาทำงานแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างไร วันนี้เราจะมาเปิดบันทึกชีวิตอันน่าทึ่งของบุรุษผู้เป็นนิยามของคำว่าอัจฉริยะ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ไม่ได้แสดงแววอัจฉริยะมาตั้งแต่เกิด เขาเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่ประเทศเยอรมนี และในวัยเด็กเขาเป็นเด็กที่พูดช้าจนพ่อแม่ของเขาต้องเป็นกังวล เมื่อเข้าโรงเรียน เขาก็เกลียดการเรียนการสอนแบบท่องจำที่เข้มงวดของเยอรมนีในยุคนั้นเป็นอย่างมาก เขามักจะตั้งคำถามที่ครูมองว่าเป็นการท้าทาย และมีปัญหากับผู้มีอำนาจอยู่เสมอ แต่ประกายไฟแห่งความอยากรู้อยากเห็นของเขาได้ถูกจุดขึ้นในวันหนึ่ง เมื่อพ่อของเขามอบเข็มทิศให้ เด็กชายไอน์สไตน์ทึ่งมากว่า อะไรคือพลังที่มองไม่เห็นที่ทำให้เข็มทิศชี้ไปทางทิศเหนือเสมอ ไม่ว่าจะหันไปทางใดก็ตาม ความสงสัยในพลังที่มองไม่เห็นนี้เอง ที่ได้กลายเป็นแรงผลักดันให้เขาศึกษาฟิสิกส์ไปตลอดชีวิต เขาละทิ้งสัญชาติเยอรมัน เพื่อหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหาร และย้ายไปเรียนที่สถาบันโพลิเทคนิคในเมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่นั่นเขาได้พบกับมิเลวามาริช นักศึกษาฟิสิกส์หญิงผู้ปราดเปรื่อง ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นภรรยาคนแรก และคู่คิดทางปัญญาของเขา แต่ด้วยนิสัยที่รักอิสระและไม่ชอบเข้าเรียนทำให้เมื่อเรียนจบ เขาต้องถูกศาสตราจารย์หลายคนมองข้าม และไม่สามารถหางานในแวดวงวิชาการได้เลย ชีวิตของไอน์สไตน์ในช่วงนั้นดูเหมือนจะล้มเหลว เขาต้องไปทำงานเป็นเสมียนระดับ สาม ที่สำนักงานสิทธิบัตร แต่งานที่ดูน่าเบื่อนี้เอง กลับเป็นพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันทำให้เขามีเวลาว่างพอที่จะขบคิดถึงปัญหาที่ลึกซึ้งที่สุดในจักรวาล ในสิ่งที่เขาเรียกว่าการทดลองในความคิด หรือ Thought Experiment และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ที่ถูกขนานนามว่า ปีมหัศจรรย์ หรือ Annus Mirabilis ของเขา ไอน์สไตน์ได้ตีพิมพ์ผลงานที่จะเปลี่ยนโลก เขาได้เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ ที่ล้มล้างความเชื่อเก่าๆว่า เวลาและอวกาศเป็นสิ่งที่หยุดนิ่งและแน่นอน ไอน์สไตน์จินตนาการว่า หากเขาวิ่งไล่ตามลำแสง เขาจะเห็นอะไร ความคิดนี้ได้นำไปสู่ข้อสรุปที่น่าทึ่งว่า ยิ่งคุณเคลื่อนที่เร็วเท่าไหร่ เวลาของคุณก็จะเดินช้าลงเมื่อเทียบกับคนที่หยุดนิ่ง และจากทฤษฎีนี้เองที่สมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี square ได้กำเนิดขึ้น ซึ่งบ่งบอกว่ามวลสารสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานมหาศาลได้ แต่ไอน์สไตน์ยังไม่หยุด เขาทุ่มเทเวลาอีก สิบ ปี เพื่อขยายทฤษฎีของเขาให้ครอบคลุมถึงแรงโน้มถ่วง และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เขาก็ได้นำเสนอผลงานชิ้นเอกของเขา ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ที่เสนอว่าแรงโน้มถ่วงไม่ใช่แรงดึงดูดแบบที่นิวตันเคยบอกไว้ แต่มันคือการโค้งงอของกาลเวลาและอวกาศ ลองจินตนาการถึงลูกโบว์ลิ่งที่วางบนผ้าแคนวาสแทมโปลีน มวลของลูกโบว์ลิ่งทำให้ผ้าแคนวาสยุบตัวลง นั่นคือสิ่งที่ดาวเคราะห์ทำกับกาลเวลาและอวกาศ และการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ ก็เหมือนลูกแก้วที่วิ่งวนอยู่ในแอ่งที่เกิดจากลูกโบว์ลิ่งนั่นเอง ทฤษฎีของเขาฟังดูเหมือนนิยายไสยศาสตร์ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษ เซอร์อาร์เธอร์ เอดิงตัน ได้นำทีมเดินทางไปสังเกตการสุริยุปราคา และได้พิสูจน์ว่าแสงดาวที่เดินทางผ่านดวงอาทิตย์นั้น โค้งงอตามที่ทฤษฎีของไอน์สไตน์ทำนายไว้ไม่ผิด การค้นพบนี้ทำให้ไอน์สไตน์กลายเป็นคนดังระดับโลกในชั่วข้ามคืน ภาพของเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอัจฉริยะ แต่ชีวิตของอัจฉริยะก็ไม่ได้มีแค่ด้านสว่าง เมื่อพรรคนาซีขึ้นมาอำนาจในเยอรมนี ไอน์สไตน์ซึ่งเป็นชาวยิว จึงต้องลี้ภัยไปยังสหรัฐอเมริกา และที่นั่นเองเขาได้เผชิญกับการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิต ด้วยความกลัวว่านาซีจะสร้างระเบิดปรมาณูได้ก่อน เขาจึงลงนามในจดหมายถึงประธานาธิบดีรูสเวลต์เพื่อเตือนถึงความเป็นไปได้นี้ ซึ่งได้นำไปสู่โครงการแมนฮัตตันและการสร้างระเบิดปรมาณูในที่สุด และนั่นก็คือสิ่งที่เขารู้สึกเสียใจไปตลอดชีวิต มรดกที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ ยิ่งใหญ่กว่าสมการใด ๆ ทฤษฎีของเขาคือเสาหลักของฟิสิกส์ยุคใหม่ ตั้งแต่เทคโนโลยี จี พี เอส ที่เราใช้กันทุกวัน จนถึงการทำความเข้าใจหลุมดำและการกำเนิดของจักรวาล เขาคือข้อพิสูจน์ว่าจินตนาการนั้นสำคัญกว่าความรู้ เพราะความรู้มีขีดจำกัด แต่จินตนาการนั้นครอบคลุมโลกทั้งใบ เขาทำให้เราเห็นความสำคัญของการตั้งคำถามและการไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ ชีวิตในบั้นปลายของเขาอุทิศให้กับการเรียกร้องสันติภาพ และการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน เขาตระหนักดีว่าความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ของนักวิทยาศาสตร์ในโลกยุคใหม่ และบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเขาอาจไม่ใช่เรื่องฟิสิกส์ แต่เป็นการเปิดใจให้กับความมหัศจรรย์ของจักรวาล ดังที่เขาเคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่สวยงามที่สุดที่เราจะได้สัมผัส คือความลี้ลับ มันคือบ่อเกิดของศิลปะ และวิทยาศาสตร์ที่แท้จริง และนี่คือเรื่องราวของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ The Game Changer ผู้ที่ไม่ได้ใช้แค่สมการ แต่ใช้จินตนาการในการเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่ของจักรวาล ถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวในตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์บอกเราว่า คุณอยากฟังเรื่องราวของใครในตอนต่อไป สำหรับรายการ The Legend Diary แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ